กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม Magic Cla กันนะผม magiccla.io นะครับผมเกมนี้เป็นเกมแบบเหมือนเราเป็นเหมือนพ่อมดนะครับแล้วก็ แบบใช้แบบพลังเวทอะไรประมาณนี้นะ งั้นตอนนี้ผมก็เล่นมาอยู่ที่เวล11นะผมก็เล่นมาสักพักแล้วล่ะเฮ้ย มีหีบฟรีท่านผู้ชมเกมนี้มีการเปิดกล่องนะครับผมเพื่อสุ่มของนะ ผมก็มี อันนี้น่าเป็นการ์ด rare นะเฮ้ยเป็นอาวุธ rare มาเรามาลองเปิดนี่ออกสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดในกล่องนี้ก็คือนั่นฮะ อุปกรณ์สีทองนี่พวกนี้แบบคือต้องการ กูยังไม่ทันพูดเลยลุง โอ้อาวุธที่ผมใช้อยู่ก็คืออันเดียวกันนะฮะ อันนี้ผมแนะนำเลยนะเป็นอาวุธที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะโอ้เอามาอัปเกรดได้ไหม ได้ฮะ 3,000อัพไปเลยครับ อาวุธนี้ดีฮะแนะนำเลย มาเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูในตัวเกมแล้วกันนะ แล้วเรื่องอีกอย่างนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสกันด้วยนะขอให้ท่านผู้ชมรักษาสุขภาพดีๆครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับผมไป เล่นกันเลยดีกว่า มาตอนนี้ผมมาอยู่ที่ด่าน3แล้วนะ เดี๋ยวมาแล้วตัวเกมเป็นไง ธรรมดา ตัว เกมนี้สำหรับคนแบบไอ้นั่นนะ ไม่ค่อยมี ตัวละคร นี่ไงโอ้โหมีคนรัดผม คือมันรัดกู ยิง ไม่โดนผมมาติดไฟฮะตาย สวยสวยสวยเหลืองเหลือง คือตัวละครผมเนี่ยจะไม่เน้นเลือดเยอะนะฮะจะเน้นแบบ damage นะเพราะฝั่งศัตรูเนี่ยจะยิงแบบแรงมากนะ คือแบบเราเลือดเยอะขนาดไหน ก็ไม่ไหวนะ ทีนี้ผมมีให้คุณเลือกนะคุณจะเล่นสายอะไรนะ งั้นตอนนี้ผมขอเล่นสายไฟแล้วกันนะ เอฟเป็นของ แนวตอน ชนะแล้วเวลาเราชนะเสร็จเนี่ยเราก็จะไปด่านต่อไปนะ เกมนี้ผมอยากให้แบบมีอัปเดตเรื่องไอ้นั่นมากเลยท่านผู้ชมแบบเล่นกับคนอื่นฮะเพราะตอนนี้ยังเล่นกับพวกไอ้นั่นอยู่นะ AI นะ แต่ไอเกมนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะท่านผู้ชมแม่งบางทีแบบ ตัวละครที่ผมใช้อยู่ก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะผมจะตายผมจะตาย ผมจะตาย สวยสวย เอาเป็นสายอะไรดีอะ อะไรกันนะอาวุธที่ผมแนะนำเลยนะตอนเล่นแรกๆนี่จะแนะนำเป็นไฟกับน้ำนะ ซึ่งมันจะกลายเป็นเหมือนสายฟ้านะครับท่านผู้ชมผมขอลดเสียงนิดนึงแล้ว พร้อม คืออาวุธเนี้ยเป็นเหมาะกับการไต่นั่นมากเลยนะ ไต่ rank นะผมเรียกว่า rank แล้วกันนะ นี่ผมเพราะมันจะเป็นอาวุธเหมือนติดตามนะเราปล่อยไปเลยเนี่ย นี่ผมมันจะโดนให้เองนะ นี่ครับผมนี่ครับผมมันจะเลี้ยวตามเห็นไหม ก็โกงมากอาวุธนี้ คือใช้อาวุธนี้สามารถชนะก็ได้เลยนะ อู้ผมตายผมตายสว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 ย นี่พิษแล้วกันนะ ตายฮะ อาวุธนี้โกงมากนะ คือเกมนี้สามารถผสมแบบพลังแล้วสามารถกลายเป็นแบบเอฟเฟกต์อื่นได้นะ ตอนผมผสมกับไฟก็จะกลายเป็นสายฟ้าประมาณนี้นะ ชนะละโอเค คือฝั่ง AI เนี่ยก็แบบจะเล่นจะแบบ คือ damage แรงแล้วก็ถึกนะท่านผู้ชมต้องคอยระวังโหด่านนี้ผมไม่ชอบเลย ก็แบบอันตรายมาก อุ้ยเฮ้ย ผมตายแล้ว โอ้ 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 my god ไม่เป็นไรอ่ะ อุ้ย หินนะหินอันตรายมากนะครับระวัง อาวุธที่อันตรายมากนะหินเนี่ย อุ้ยเมื่อกี้ตัวละคร regen อะนี่ โกงนะตัวนี้ โอ้เมื่อกี้ damage ใครอะ 3,000นะผู้ชม โคตรแรง เฮ้ยโอ้โหตอนนี้ผมโดนลงนะตายหนึ่ง อย่าโดนนะ สวยตายสอง คืออาวุธนี้เราไม่ต้องเอาเป็นระยะไกลก็ได้นะให้เป็นความเร็วก็ได้นะเพราะมันเร็วอยู่แล้วอะ คือเสียว่าผมไม่อยากตายวะ โอ้ตัวละคร regen ทั้งนั้นเลยเฮ้ย ได้อยู่ ผมขอปัดมันก่อนนะ โอ้ อุ้ย เออ โอ้ไม่นะ โอ้โหเวลาเราถ่ายก็จะประมาณนี้นะแบบยากอ่ะ นี่ผม ตัวเกมมีประมาณนี้นะเราค่อนข้างแบบมีลูกเล่นหลากหลายนะแบบเดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงมีฟรีนะกล่อง โหผมจะอาจจะโชว์ชับนั่นหน่อยตายนะ เดี๋ยวผมมาอัปเดตไอ้นั่นละกันอุปกรณ์ที่ผมใช้แล้วกันนะนี่หนึ่งก็ผมเป็น เหมือนสมุดนะสมุดเวทนะผมมีความเสียหายแบบ400นะผมอัพมาละ ความเร็วกระสุนนี่60นะแบบยิงเร็วขึ้นนะครับประมาณนี้นะ ส่วนชุดที่ผมใส่อยู่ก็คือเป็นสโนวี่ครับผม เป็นเพิ่มพลังชีวิตนะแล้วก็บวกความเร็วเคลื่อนที่400นะ โอ้โหเร็วอยู่นะ ประมาณนี้นะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เสริมเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์รองนะ นี่ฮะลดความเสียหายจากลูกกระสุนก็คือลูกนั้นแล้วก็ฟื้นพลังอ่ะสองหน่วยสองหน่วยต่อวินะมาแล้วก็อันนี้เป็นแหวนนะ ของผมนี่ผมจะเน้นแบบเร็วครับกระสุนเร็วแล้วก็แรงนะประมาณนี้ครับผมแหวนแห่ง พลิกอะไรเนี่ยพลิกแล้วพิการอะไรไม่รู้ครับ มาประมาณนี้แล้วผมลืมบอกว่าตัวเกมนี้มีนี่นะแอปซื้อตัวละครนะ ประมาณนี้เลย ตัวละครก็ค่อนข้างเยอะนะปลดล็อกตามเลเวลของเรานะ มีตัวละคร refresh ด้วยหรือใครแบบอยากจะซื้อเลยก็นี่ก็ได้นะนี่ ตัวละครพวกนี้ก็ค่อนข้างดีนะแต่ตัวที่ผมจะแนะนำก็น่าจะเป็นตัวนี้นะผู้เกี่ยวนะกับ ถ้าเกิดใครจะเอาเท่ก็เอาไอ้นี่ก็ได้นะสองตัวนี้ก็เท่อยู่นะครับผมแต่ผมแนะนำนะถ้าเกิดแบบจะเอาไปเล่นอะเอาไปตัวไปเล่น